เช็คด่วน สาม ข้อนี้ว่าคุณเป็นคนสำเร็จในการทำออนไลน์หรือไม่ หนึ่ง คุณเป็นผู้ให้หรือไม่ วันนี้คุณต้องเช็คตัวเองว่าการที่คุณออกมาทำออนไลน์วันนี้ คุณได้ออกมาให้หรือออกมาสร้างประโยชน์ให้กับใครหรือไม่ เพราะถ้าคุณเป็นคนที่ออกมาเพื่อจะเอาเพื่อที่จะขายเพื่อที่จะได้อย่างเดียว มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สำเร็จได้ยาก การที่คุณออกมาเพื่อจะเอาอย่างเดียว เมื่อมันไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ คุณก็จะเลิกทำแต่ถ้าวันนี้คุณออกมาเป็นผู้ให้คุณออกมาให้ ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นมันจะเป็นยังไง คุณก็จะรู้สึกสนุกและดีใจที่ได้ออกมาช่วยเหลือผู้คน ออกมาสร้างประโยชน์ ออกมาเป็นฮีโร่ให้กับผู้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เช่นวันนี้คุณออกมาเป็นฮีโร่ในการทำออนไลน์ให้กับคนทำงานประจำ คุณออกมาเป็นฮีโร่ให้กับมนุษย์แม่ที่อยากจะสร้างรายได้จากการทำออนไลน์ ออกมาเป็นฮีโร่ในเรื่องความรัก ออกมาเป็นฮีโร่ให้กับคนที่อยากจะลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพ เมื่อคุณออกมาให้ออกมาสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ให้กับคนเหล่านี้ เป็นฮีโร่ให้กับคนเหล่านี้ มันจะทำให้คนรู้จักคุณทำให้คุณมีตัวตนทำให้คนรู้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรทำให้คุณมี personal brand และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ สอง สวมการเป็น วันนี้เมื่อคุณตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์แล้ว คุณต้องสวมการเป็น การสวมการเป็นเช็คง่ายๆ เช็คที่ช่องคุณเช็คที่เพจของคุณว่าในแต่ละวันคุณโพสต์อะไรลงไปมั่ง ถ้าวันนี้ในช่องของคุณ คุณโพสต์หนึ่งวันแล้วหายไปห้าวัน คุณทำคลิปหนึ่งคลิปแล้วคุณหายไปหนึ่งเดือน คุณทำไลฟ์หนึ่งไลฟ์แล้วคุณหายไปหนึ่งสัปดาห์ ถ้าเป็นอย่างนี้คุณยังไม่ได้สวมการเป็นของคนที่ประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ คนที่ประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ คนที่สวมการเป็นของคนที่ประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ เขาจะลงคลิปทุกวัน เขาจะโพสต์ทุกวัน เขาจะทำไลฟ์ทุกวัน โดยที่ไม่มานั่งแคร์ยอดวิว มานั่งแคร์ยอดเงิน แต่เขาสนุกกับการที่เขาได้ลงมือทำ เพราะเขาสวมการเป็นว่าเขาเป็นคนที่สำเร็จประสบความสำเร็จในออนไลน์อยู่แล้ว เขาจึงลงมือทำทุกวันทุกวัน มันจึงทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ ถ้าวันนี้คุณสวมการเป็นของคนที่ประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ คุณจะกลายเป็นผู้นำ เมื่อคุณเป็นผู้นำ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ได้ สาม การออกมาไลฟ์ เพราะการที่คุณออกมาไลฟ์มันเป็นการที่คุณตัดสินใจว่าคุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ เพราะการทำไลฟ์มันจะทำให้คุณเข้าถึงผู้คนได้เยอะ ทำให้คนเห็นคุณได้เยอะ ทำให้คุณสร้างฐานแฟน สร้างฐานลูกค้าให้กับตัวคุณเอง ทำให้คนรู้จักคุณ รู้จักสินค้าของคุณ และสร้างปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้าของคุณ ทำให้คุณเป็นผู้นำและสร้างความแตกต่างจากคนที่ไม่ไลฟ์ ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีสามข้อนี้ คุณจะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์อย่างแน่นอน อยากเรียนรู้วิธีการสร้างเงินง่ายๆ กด follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ